เป็นชุดหมอนเป่าลมแค็มปิ้ง แค่กดลมก็เต็มครับ โดยใช้วิธี กด ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งครับ
มีหลายสีให้เลือก มีทั้งหมอนรองคอและหมอนรองในเต็นท์ หลังจากที่เรากดลมเต็มครับ
ให้เราปิดจุก จุกจะมีสองด้านครับ ตรงนี้เป็นตัว กดเอาลมเข้า ฝั่งด้านหลังเป็นตัวปล่อยเอาลมออกครับ เนื้อหมอนทำมาจากกำมะหยี่ไม่เปียกน้ำไม่ขึ้นเชื้อราไม่เป็นไรฝุ่น นอนได้ทั้งสองด้านครับ ป้องกันคอตกหมอน เนื่องจากว่ามีความโค้งเว้า ทั้งสองมุมครับ น้ำหนักเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวกสายแคมปิ้งสายมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ต้อง ใช้ เนื้อที่ในการจัดเก็บ มีหลายสีให้เลือกครับ หรือแม้แต่ ชุดหมอนรองคอ เวลาขับรถเดินทางไกลก็เช่นกันครับ หลักการ กดเช่นกันครับ หลังจากเติมเสร็จปิดจุก สายแคมป์ไม่ควรพลาดครับผมกับ ชุด กับชุดหมอนนอนในเต็นท์แล้วก็หมอนรองคอในระหว่างเดินทางไกลครับ มีหลายสีให้เลือก ดูในรายละเอียดตะกร้าด้านล่างกันดูครับผม ใช้ดีบอกต่อครับ หลังจากเลิกใช้งาน กดจุกออกแล้วก็ไล่ลม นี่ครับ จะเหลือขนาดเล็กกว่ากำปั้นครับผม กับชุด หมอนเป่าลมแค็มปิ้งแค่กดลมก็เต็ม